สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม ช่องคนใต้นี้ครับ คลิปนี้พาเพื่อนๆครับ มารู้ถึง สรรพคุณ ของว่าน เศรษฐีเรือนนอกกับเพื่อนๆครับ ก็มีความเชื่อกันแล้วครับเพื่อนๆครับก็คิดมีแรงหรือความเชื่อกันแล้วครับ ความเชื่อ ใช้วิจารณญาณในการชมนะครับบ้านในปลูกดอกนะครับเขาว่าเป็นวาสนาของผู้ปลูกและก็คนในบ้านครับค้าขายเจริญรุ่งเรือง เพื่อนๆครับ ตอนรดน้ำนะครับตอนรดน้ำหรือว่าปลูกว่าน เศรษฐีเรือนนอกนะครับ ก็มีคาถากำกับครับไม่ว่าจะเป็นคาถา เสริมโชคลาภคาถาเมตตามหานิยมคาถาป้องกันภัยและก็เสริมความเป็นสิริมงคลครับ ก็คลิปนี้ครับจะบอกสองคาถานะครับ คาถามหานิยมนะครับ ตั้งนะโมสามจบ ท่องนะเมตตาโมกรุณาพุทธปานีท่ายินดี ยะอินดูนะโมพุทธายา นะมะอุครับ แล้วก็คาถาโชคลาภนะครับตั้งนะโมสามจบครับ ท่อง มหาราโพโหตุภวันตุเมกับเพื่อนๆครับ เพื่อนๆครับเวลาปลูกนะครับให้หันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะครับ หรือว่าทิศเหนือครับ หรือว่าก่อนท่องคาถา ก็หันไปทางทิศตะวันออกและก็ทิศเหนือ เหมือนกันกับเพื่อนๆครับ ก็มาตำรานะครับบอกว่าไม่ต้องท่องก็ได้ครับเพียงแต่ว่า ตั้งจิตรำลึกถึงพระพุทธองค์นะครับแล้วก็ตั้งจิตอธิษฐาน ให้แน่วแน่ครับ ก็คลิปนี้ครับมาเล่นเรื่องความเชื่อ ของว่านเศรษฐีเรือนนอกครับหรือว่าต้นเศรษฐีเรือนนอก ให้เพื่อนๆได้รู้กันนะครับ ก็คลิปนี้ครับ ขอบคุณมากมายครับ ที่เข้ามารับชม ขอให้เพื่อนๆทุกคนนะครับเพื่อนๆทุกท่าน มีพระนามัยสมบูรณ์ ทุกๆท่านครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ